สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลอ้อมค่ะจะพามาชมนะคะรถตอนเดียวนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรถบรรทุก ห้า ตันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวยูโรสี่นะคะ สีขาวนะคะ แต่ว่าคันนี้คันสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็จะได้เป็นตัวยูโรห้านะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะก็ได้เปลี่ยนเป็นแม็ก นะคะ แม็กยางเลนโซ่นะคะ แม็กตัวนี้ค่ะเขาเรียก ลูกค้าเลือกสเปคเองอะนะคะเขาเรียกแม็กกุ๊กไก่นะคะ เซลล์ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะ ชื่อช่างน่ารักเหลือเกินนะคะ ค่ะแล้วก็ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวรถเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ อ่าอันนี้ติดฟิล์มนะคะ ใส่จานรองนะคะ ใส่ liner ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็คอกนะคะ ตัวนี้เมตรสามห้านะคะ พร้อมบรรทุกเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นยางยางบรรทุกนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี นะคะ แล้วก็ใส่กระทะบอยนะคะ ใส่อ่า เพลาลอยนะคะของโปร อ๋อไม่ใช่นะคะ ที ซี พี วาย นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เสริมแหนบนะคะ ยี่สิบ มิลนะคะ ฝั่งละ สี่ แผ่นนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะ ต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะคะ ได้ใส่กล่องโหลดนะคะ แล้วก็เจาะย้ายหูแหนบด้วยนะคะ อยู่ สอง นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ทรงสวยๆตามสเปคของลูกค้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูความสวยงามนะคะ ลูกค้าบอกบรรทุกได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องหล่อด้วยนะคะ ไม่งั้นขับไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าตัวยูโรสี่กับยูโรห้าเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ คือเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่จะแตกต่างกันที่มาตรฐานไอเสียเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะก็จะมี จอมาให้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธนะคะ เกียร์นะคะ หก สปีดเหมือนเดิมนะคะ เครื่องยนต์เหมือนเดิมนะคะ พวงมาลัยนะคะ ปรับระดับได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ มีให้ทั้งชุดแบบนี้เหมือนเดิม พอดีคันนี้คุณลูกค้าขยับเอาฤกษ์แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะ ทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะคะสำหรับเดือนแห่งเอ่อเดือนนี้เดือนสิงหานะคะ เป็นเดือนแห่งความรักของคุณแม่นะคะ ตอนนี้นะคะทางเซลอ้อมนะคะ ก็ได้จัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับรถคอกบรรทุก ห้า ตันนะคะ ตอนนี้ดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า จะได้ผ่านง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสเปคได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เอกสารที่ใช้พิจารณาสินเชื่อนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ว่า สามารถทำได้ทุกอาชีพ แต่ว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็ส่วนรถครอบครัว isuzu นะคะลดได้ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะคะ กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะได้ สามหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วก็เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษจากไฟแนนซ์ได้อีกนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาเซลล์อ้อมได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ